สวัสดีเพื่อนๆทุกคนและผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยเราเคยพูดคุยกันเกี่ยวกับหัวข้อของมอเตอร์ไซค์กระเทย หายากที่มีเงินก็ไม่อาจซื้อได้ และอีกคลิปหนึ่งก็มีชื่อว่ามอเตอร์ไซค์ automatic หายากที่มีเงินก็ไม่อาจซื้อได้เช่นกันนะครับ แต่มันยังขาดอยู่อีกหนึ่งมอเตอร์ไซค์นะครับที่เราไม่ได้พูดถึง นั่นก็คือมอเตอร์ไซค์ครอบครัวบังลมนั่นเอง หรือจะเรียกว่ารถแม่บ้านบังลมก็ได้นะครับ แบบที่เข้าเกียร์สี่ speed ตบต๊อกแต๊กเหมือน Honda Wave อะไรอย่างเงี้ยนะ เอาเป็นว่าในคลิปนี้เนี่ยไม่ว่ามันจะหายากด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่นะครับ เราจะมาจัดอันดับกัน และถ้าทุกท่านพร้อมกันแล้วไปรับชมกันได้เลยครับ อันดับที่ สิบ จากค่ายลีฟานและนี่คือลีฟานซูเปอร์ แซด เอ็กซ์ หนึ่งร้อยสิบ นั่นเอง รถครอบครัวดีไซน์คุ้นๆจากค่ายลีฟานที่เรียกว่ายอดขายไม่ได้ดีสักเท่าไหร่ และก็ไม่ค่อยมีคนรู้จักสักเท่าไหร่ แต่ที่น่าแปลกใจก็คือว่าในคลิป YouTube เนี่ยยังพอมีรีวิวจากผู้ใช้งานจริงนะครับ ซึ่งเขาก็มีการตกแต่งให้มันกลายเป็นดีมครุสภาไปซะอย่างนั้นนะนะ โดยช่วงที่มันเปิดตัวเนี่ยน่าจะราวๆปี สองพันสิบห้า นะครับ โดยเปิดราคามาประมาณ สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ และในช่วงปี สองพันสิบเจ็ด ก็ได้มีการปรับสีสันใหม่และมีการปรับราคาขึ้นมาเล็กน้อยอยู่ที่ สองหมื่นแปดพัน บาท ซึ่งผมมองว่าราคาค่อนข้างดีนะครับ ถูกกว่ารถจีนสมัยนี้ซะอีกนะ แล้วก็เครื่องยนต์เนี่ยก็ถือว่าไว้ใจได้กับแบรนด์ลี่ฟาน แต่ถามว่าทนเท่าค่ายญี่ปุ่นไหมก็คงจะไม่เท่านะครับ เพราะว่ารถเหล่านั้นเนี่ยพิสูจน์มาแล้วนะครับว่ามันทนจริงจัง ส่วนยอดขายก็อย่างที่บอกนะครับว่าไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ ด้วยความที่ตัวรถมันมีหน้าตาเหมือนกับรถยุคก่อนของค่ายเจ้าตลาดด้วย และในช่วงเวลานั้นเองเนี่ยกระแสของมอเตอร์ไซค์หัวฉีดก็ค่อนข้างแรงนะครับ คือจะมาเลือกซื้อมอเตอร์ไซค์คาร์บูเรเตอร์เนี่ยมันก็ต้องคิดแล้วคิดอีกนะครับ มันเลยทำให้หลายๆคนเนี่ยปัดไปซื้อรุ่นอื่นแทน และอีกอย่างหนึ่งคนที่ซื้อรถมอเตอร์ไซค์ในช่วงนั้นเนี่ยเขาก็นิยมผ่อนนะครับ เหมือนตอนนี้เนี่ยแหละ และการที่จะผ่อนรถค่ายจีนแบบนี้เนี่ยก็ต้องมีเงินดาวน์ด้วยนะครับ ต่างจากค่ายเจ้าตลาดค่ายญี่ปุ่นนะครับที่ไฟแนนซ์เนี่ยสามารถจัดได้เต็ม สุดท้ายก็อย่างที่เห็นนะครับว่าลี่ฟานซูเปอร์ แซด เอ็กซ์ คันนี้ก็แป๊กไปตามระเบียบ อันดับที่ เก้า จากค่าย M-Bike นะครับ และนี่คือ M-Bike Fire หนึ่งสองห้า มอเตอร์ไซค์ Copy Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ที่เอามาซะเกือบเหมือนเป๊ะเลย ซึ่งหน้าตาของตัวรถเนี่ยจะคล้ายๆกับ Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า โฉม หัวหยัก หัวแยก หัวแตกนะครับ เอาเป็นว่าหัวอะไรก็แล้วแต่ แต่นั่นแหละ มันคล้ายกับโฉมนี้มากๆ ซึ่งที่บอกว่าคล้ายเนี่ยมันไม่ได้เหมือนเป๊ะนะครับ คือถึงด้านหน้าจะเหมือนกันเป๊ะๆ แต่ว่าด้านท้ายรถเนี่ยมีความต่างกันอย่างเห็นได้ชัดเลยคือถ้าเรามองข้างหน้าเนี่ยก็บอกว่า Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แต่พอมองด้านหลังเนี่ยก็จะเอ๊ะรุ่นอะไรวะ แต่ดูไปดูมาก็คล้าย Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า โฉมไฟเลี้ยวบังลมเหมือนกันนะนะ เรื่องของราคาและปีเนี่ยผมไม่ทราบเลยนะครับว่ารุ่นนี้เนี่ยเปิดตัวปีไหนราคาเท่าไหร่นะ แต่มั่นใจอยู่อย่างหนึ่งว่าณวันนี้เนี่ยมันหายากมากๆบนท้องถนน ด้วยความที่ตัวรถเนี่ยมันมีน้อยด้วยนะครับ และที่สำคัญผู้ใช้งานหลายๆท่านเนี่ยนำชุดสีของ Honda Wave หนึ่งร้อยยี่ ยี่สิบห้า มาแปลงใส่รุ่นนี้ครับ คือใส่แล้วเหมือนเป๊ะแบบแยกไม่ออกเลย ต้องดูเครื่องอย่างเดียวเลยนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันใส่กันได้ แต่ไม่แน่ใจว่าลงล็อกเป๊ะๆหรือว่าต้องแปลงอะนะ ใครที่ทราบข้อมูลเนี่ยก็สามารถบอกกันได้นะครับ อันดับที่ แปด จากค่าย เอส วาย เอ็ม นะครับ และนี่คือ เอส วาย เอ็ม Angela หนึ่งร้อยสิบ รถมอเตอร์ไซค์ครอบครัวบังลมหน้าตาประหลาดประหลาดที่เปิดตัวในช่วงปี สองพันสิบสอง โดยในช่วงแรกๆที่เข้ามาขายเนี่ยรู้สึกว่าราคาของมันจะอยู่ที่ประมาณ สามหมื่น ปลายๆนะครับ แต่ว่าช่วงที่เขาเลหลังขายกันเนี่ยเห็นว่าขายอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นแปดพัน ถึง สองหมื่นเก้าพัน เท่านั้นเอง จริงๆช่วงเลหลังเนี่ยน่าซื้อเก็บไว้เหมือนกันนะ เพราะตัวรถเองก็ไม่ได้ขี้เลวขี้เหร่อะไร และด้วยยอดขายอันน้อยนิดก็เลยทำให้เจ้า Angela หนึ่งร้อยสิบ คันนี้แทบไม่มีวิ่งบนถนนเมืองไทย เรียกว่าตัวเป็นๆของมันเนี่ยหายากมากๆ แต่มันก็ไม่ได้หายากขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าวันก่อนเนี่ยผมเพิ่งเจอตัวเป็นๆมาเลย เป็นรถที่ยังมีสภาพดีอยู่ด้วยนะครับ แบบวิ่งฉิววิ่งฉิวเลย ด้วยเหตุนี้เนี่ยแหละครับที่ทำให้รุ่นนี้มาอยู่ในอันดับที่ แปด เพราะมันก็ไม่ได้หายากขนาดนั้น ขนาดตัวผมเองยังเจอเลยแต่ถ้าจะตามหาเจ้า Angela มือสองคันนี้เนี่ยผมว่าน่าจะยากสักหน่อยนะครับ ในเว็บไซต์เองเนี่ยก็แทบจะไม่มีขายกันเลยแหละครับ ถือว่ามันเป็นหนึ่งรุ่นละกันที่มีเงินก็ไม่อาจซื้อได้ถ้าไม่มีความพยายามมากพอนะ แต่ผมก็เชื่อว่าหลายๆคนคงไม่พยายามซื้อมันมาอย่างแน่นอนนะครับ เพราะว่ามันอาจจะสร้างปัญหาให้เราก็ได้ คือแบบว่าอะไรล่ะ หรือว่าเรื่องของการ service ล่ะจะทำยังไง อันนี้ก็น่าหนักใจเหมือนกันนะครับ หากคนที่ซื้อไปแล้วไม่มีอะไร เพราะในปัจจุบันเนี่ย เอส วาย เอ็ม ก็ไม่ได้ทำตลาดในไทยแล้วนะครับ จะหาอะไรจะหาอะไรเองเนี่ยผมว่าน่าจะยาก อาจจะต้องมีการแปลงใส่กันอย่างแน่นอน อันดับที่ เจ็ด จากค่ายจีนอย่างจงเสินลิวก้า และนี่คือจงเสินลิวก้าฟิวเจอร์ หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งในรุ่นที่หลายๆคนอาจจะไม่รู้จักอย่างแน่นอนนะครับ เพราะว่าตัวรถไม่ได้เป็นที่นิยมขนาดนั้น แม้กระทั่งรูปถ่ายเนี่ยยังถือว่าหายากเลยนะ ถ้าไม่นำมาจากเพจ Facebook ของตัวแทนจำหน่ายเขาแล้วก็ ซึ่งในเพจ Facebook ของทางจงเสินลิวก้าเนี่ยยังไม่มีรูปภาพเหล่านี้เลยนะครับ ก็น่าแปลกใจเหมือนกันนะว่าทำไมไม่มี และถ้ามาพูดถึงหน้าตาตัวรถของเจ้าลิวก้าฟิวเจอร์ หนึ่งร้อยสิบ คันนี้เราจะเห็นได้เลยนะครับว่ามันแอบคล้ายๆเวฟในบ้านเราอยู่ ซึ่งจริงๆแล้วก็ไม่แปลกครับ เพราะว่าในเวียดนามเองสำหรับ Honda Wave บางรุ่นเขาก็ใช้ชื่อว่า Future ครับ พูดง่ายๆก็คือว่าทางจงเสินลิวก้าพี่แกก็นำทั้งชื่อนำทั้งดีไซน์มาเลยนั่นแหละ แม้ว่าหน้าตาอาจจะไม่ได้เหมือนกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ถือว่าใกล้เคียงมากๆ แม้กระทั่งยูทูบเบอร์สายมอเตอร์ไซค์ชื่อดังอย่างคุณออยซีพีก็ยังเคยโพสต์ลงเพจ Facebook ของตัวเองว่าน่านำชุดสีของเจ้าฟิวเจอร์ หนึ่งร้อยสิบ คันนี้มาแปลงใส่เวฟ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ ไฟเลี้ยวบังลมบ้านเราเหมือนกัน แต่ที่น่ากังวลก็คือว่าชุดสีเนี่ยจะมีให้เราเบิกอยู่หรือเปล่านะ เพราะขนาดตัวรถเป็นๆเนี่ยยังแทบไม่มีให้เห็นบนท้องถนน หรือแม้กระทั่งตัวรถมือสองในโลกออนไลน์เนี่ยก็ยังไม่เคยเห็นใครโพสต์ขายเลยเหมือนกัน อันดับที่ หก จากค่าย เอส วาย เอ็ม นะครับ และนี่คือ เอส วาย เอ็ม Bonus หนึ่งร้อยสิบ ซึ่งผมไม่แน่ใจนะครับว่าตัวตามท้ายเนี่ยเป็น Bonus X หรือว่า Bonus R เพราะจากที่เจอในไทยเนี่ยส่วนใหญ่จะแปะคำว่า Bonus R นะครับ แต่ถ้าเราไปหารูปในต่างประเทศเนี่ยจะเป็น Bonus X นะครับ อันนี้เนี่ยใครทราบบอกข้อมูลได้นะ แต่เอาจริงๆแล้วเนี่ย Bonus R มีหลายโฉมครับคือโฉมหน้าตาแบบนี้ก็มีนะครับ แล้วก็จะมีอีกโฉมหนึ่งที่ไฟหน้าเนี่ยจะเป็นปี สองพันสิบสาม นะครับ จะมีความใหญ่มีความแปลกๆหน่อยนะ แต่มันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ สำหรับสายตาผมผมมองว่าโฉมนี้สวยกว่า แต่ในเรื่องของความนิยมเนี่ยไม่ว่าจะโฉมไหนก็เรียกได้ว่าไม่นิยมเลยดีกว่านะ โดยตระกูลโบนัสเนี่ยมีหลายรุ่นมากๆนะครับ คือมันมีโบนัส X โบนัส R โบนัส เอส อาร์ ซึ่งทุกรุ่นเนี่ยหายากหมดเลยครับ คือบนท้องถนนเมืองไทยเนี่ยแทบจะไม่มี ราคามือสองเนี่ยไม่ต้องไปถามหานะ เพราะว่าตัวรถมันไม่ได้ขายดีกระทั่งมีมือสองมาขายกันให้เราเห็นนะครับ สำหรับคนที่อยากซื้อไปปั้นเนี่ยผมบอกได้เลยว่าน่าจะเหนื่อยแน่นอนสำหรับค่ายนี้ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยอะไหล่ก็ไม่ได้มีให้คุณแล้วนะครับ และที่สำคัญเพื่อนๆร่วมรุ่นเองเนี่ยเขาก็หนีไปรุ่นอื่นค่ายอื่นกันหมดแล้ว เพราะอายุตัวรถเนี่ยมันน่าจะประมาณ สิบ ปีแล้วล่ะ โดย สิบ ปีสำหรับรถจีนหรือว่ารถไต้หวันรถไทยเนี่ยถือว่ามันนานมากๆนะครับ ถ้าเทียบกับค่ายญี่ปุ่นเนี่ยมันคนละเรื่องกันเลย อันดับที่ ห้า จากค่ายจีนอย่างลี่ฟาน และนี่คือลี่ฟาน พี เค หนึ่งร้อยสิบ เอฟ หนึ่งในรถครอบครัวบังลมที่น่าจะหายากที่สุดในช่วงเวลานี้และช่วงเวลาก่อนหน้านี้นะครับ โดยตัวผมไม่เคยเห็นตัวเป็นๆแม้แต่ครั้งเดียวตั้งแต่ช่วงที่มันเปิดตัวมาจนกระทั่งวันนี้ แต่ที่มั่นใจว่ามันมีขายเนี่ยก็เพราะว่ามันมีมือสองโพสต์อยู่ตามเว็บต่างๆครับ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยก็น่าจะขายออกไปหมดแล้วล่ะ ส่วนช่วงที่เปิดตัวเนี่ยราวๆปี สองพันสิบสี่ เปิดตัวด้วยราคา สามหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท โดยตัวผมถือว่าเป็นราคาที่ดีนะครับ ถ้าเทียบกับหน้าตาของตัวรถ และก็ฟังก์ชันต่างๆที่ดูใช้ได้อยู่ แต่ที่มันขายไม่ค่อยได้เนี่ยก็น่าจะเป็นเพราะแบรนด์ลี่ฟานนี่แหละครับ ถึงมันจะเป็นแบรนด์จีนที่ได้รับการยอมรับว่าเป็นแบรนด์ที่ดีนะ แต่ถ้าเทียบกับค่ายเจ้าตลาดนะครับ รถทรงนี้ค่ายเจ้าตลาดเก็บหมดอยู่แล้วครับ แม้กระทั่งค่ายรองๆทั้งหลายเนี่ยยังสู้เขาไม่ได้เลย นับภาษาอะไรกับแบรนด์จีนจะไปสู้เขาล่ะครับ แถมในยุคนั้นเนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นยุคแห่งการแต่งรถครับผม ดังนั้นรถที่ไม่มีอะไหล่แต่งแบบลี่ฟาน พี เค หนึ่งร้อยสิบ เอฟ คันนี้จึงจางไปซะดื้อๆ เอาจริงๆแล้วเนี่ยถ้าไม่ได้เน้นแต่งนะครับ ผมคิดว่าหน้าตาของมันก็พอใช้ได้อยู่นะ ถือว่าทำออกมาเกินราคาอยู่ถ้าเทียบกับรถจีนในยุคนี้ อันดับที่สี่จากค่ายไทยอย่าง Stallion และนี่คือ Stallion Buddy Max ต้องบอกเลยครับว่า Stallion เคยทำรถครอบครัวบังลม แต่หลายๆคนไม่รู้จัก เพราะว่าเราอาจจะชินภาพกับ Stallion ที่ทำรถคลาสสิกทำรถคาเฟ่ ทำทรงแบบเท่ๆอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแต่เขาเคยทำรถครอบครัวบังลมครับแถมหน้าตาตัวรถเนี่ยก็เรียกได้ว่าเห่ยบรมเลยคือมันไม่ได้ดูจ้าบไม่ได้ดูเท่เลยครับมีความคล้ายๆกับ Suzuki Smash อยู่เล็กน้อยนะครับแล้วก็มีความคล้ายกับ Honda Wave ด้วยแต่อย่างน้อยๆเนี่ยมันก็แค่คล้ายไม่ได้เหมือนเป๊ะไม่ได้เป็นทรงก๊อปปี้นะยังถือว่ารับได้อยู่แถม ที วี ซี โฆษณาเขาเนี่ยก็ create ใช้ได้ครับเอามอไซค์ไปเป็นเครื่องสูบน้ำซะงั้นโดยช่วงปีที่เปิดตัวเนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับแต่คาดว่าน่าจะราวๆปี สองพันเก้า จนถึงปี สองพันสิบเอ็ด เรื่องของราคาเองผมก็ไม่ทราบครับพยายามหาข้อมูลแล้วแต่ไม่มีใครทราบคอมเมนต์บอกกันได้นะครับส่วนถ้าถามผมว่าทำไมตัวรถมันขายไม่ดีในช่วงที่เปิดตัวคุณก็ลองดูหน้าตาสิครับในช่วงปีประมาณ สองพันเก้า สองพันสิบ สองพันสิบเอ็ด เนี่ยรถเฟี้ยวๆออกมากันตั้งเยอะแยะครับและใครจะไปซื้อเจ้า Buddy Max ที่มีหน้าตาย้อนยุคแบบนี้อันนี้เนี่ยก็ลองถามใจตัวเองนะครับถ้าเป็นคุณคุณจะซื้อหรือเปล่าในเวลานั้นอันนี้ก็ลองคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ อันดับที่สามจากค่าย เจ อาร์ ดี และนี่คือ เจ อาร์ ดี Lock หนึ่งร้อยสิบ บอกเลยครับว่าล็อกจริงๆเพราะผมไม่เคยเห็นรุ่นนี้มาก่อนเลยล็อกสมองผมไปเลยนะครับโดยจากที่ตามหาข้อมูลมานะครับคาดว่ารุ่นนี้เปิดตัวก่อนปี สองพันสิบ แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับในช่วง เจ อาร์ ดี ทำตลาดเนี่ยน่าจะราวๆปี สองพันห้า นะครับก็น่าจะยุคนั้นแหละเพราะว่าเป็นรถที่ไม่ได้มีการโปรโมทในยุคท้ายๆด้วยนะครับซึ่งหน้าตาของตัวรถเนี่ยดูเหมือนว่าจะได้รับแรงบันดาลใจมาจากทางค่ายยามาฮ่านะครับคาดว่าน่าจะเป็นตระกูลสปาร์คสักรุ่นหนึ่งนี่แหละโดยเฉพาะไฟหน้าเนี่ยมันบ่งบอกได้จริงๆครับว่าได้รับแรงบันดาลใจมาจากสปาร์คส่วนข้อมูลอื่นๆเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าไม่มีครับไม่รู้จะหาข้อมูลจากไหนเหมือนกันแต่ที่มั่นใจแน่ๆเลยคือว่าณวันนี้เนี่ยตัวรถน่าจะเหลือน้อยมากๆแล้วถ้าหากอยากได้เนี่ยผมว่าน่าจะเป็นเรื่องที่ยากนะครับคือคุณอาจจะต้องตามหานานมากๆหรือว่าจะต้องดวงดีจริงๆแม้ว่าตัวรถอาจจะไม่ได้แพงอะไรมากมายแต่ความยากเนี่ยระดับสิบกะโหลกอย่างแน่นอน อันดับที่สองจากค่ายไทยอย่าง Platinum และนี่คือ Platinum Wave หนึ่งร้อย เอ็กซ์ เอ้ยไม่ใช่ครับมันคือ Platinum Cool Town โดยหน้าตาตัวรถเนี่ยบอกได้เลยนะครับว่าได้รับแรงบันดาลใจจาก Honda Wave หนึ่งร้อย เอ็กซ์ อย่างแน่นอนหรือว่าอาจจะเป็น Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เอ็กซ์ ก็ได้นะครับแต่นั่นแหละมันเหมือนกันแบบเป๊ะๆเลยนะครับก็แอบทำให้แปลกใจเหมือนกันว่าเอ๊ะทำไมผมไม่เคยเจอบนท้องถนนหรือว่ามันกลายร่างเป็น Wave X ไปหมดแล้วแต่เอาจริงๆนะครับตัว Wave X เองก็หายากนะไม่รู้เหมือนกันว่ารถ Copy เนี่ยจะหายากแค่ไหนซึ่งจากที่ทราบมานะครับรถรุ่นนี้ถูกจำหน่ายให้กับหน่วยงานราชการซึ่งก็ไม่แน่ใจนะครับว่าที่ไหนบ้างแต่ที่แน่ๆเลยเนี่ยคือปัจจุบันน่าจะไม่เหลือซากแล้วอย่างแน่นอนโดยช่วงที่ Platinum Cool Town คันนี้เปิดตัวน่าจะราวๆปี สองพันสิบสอง ถึง สองพันสิบสี่ นะครับแต่อาจจะเปิดก่อนหน้านั้นก็ได้นะไม่แน่ใจเหมือนกันส่วนยอดขายเนี่ยผมก็ไม่รู้เลยนะครับว่าขายได้ประมาณไหนแต่คิดว่าน่าจะขายได้น้อยแหละไม่งั้นคงจะเห็นกันเกลื่อนบ้านเกลื่อนเมืองและหลายๆคนก็คงจะรู้จักแล้วล่ะเอาเป็นว่าใครที่เคยเห็นรุ่นนี้ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ และก็มาถึงอันดับที่หนึ่งนะครับ เรายังอยู่กับ Platinum และนี่คือ Platinum Cool Town หนึ่งสองห้า ไอ เอ็กซ์ ซึ่งไม่รู้ว่าอ่านถูกไหมนะสำหรับ ไอ เอ็กซ์ นะครับ บางทีเขาอาจจะออกเสียงเป็นแบบเลขโรมันก็ได้นะ แต่ผมออกเสียงไม่เป็นนะครับ เอาเป็นว่านั่นแหละ ผมขอเรียกมันว่า หนึ่งสองห้า ไอ เอ็กซ์ ละกันนะครับ โดยเจ้าคูทาวคันนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นเลยที่หายากมากๆ และน่าจะมีน้อยมากๆในไทยนะครับแต่มีนะครับ ไม่รู้ว่าจำหน่ายหรือเปล่า แต่มีแน่ๆ เพราะว่าเคยมีการนำมาโชว์ในช่วงที่เปิดตัวแบรนด์ Platinum ใหม่ๆนะครับ หน้าตาของตัวรถเนี่ยก็มีความคล้ายๆกับ Honda Wave ร้อย โฉมแรกๆอยู่นะ แต่ไฟหน้าของมันเนี่ยถูกออกแบบได้แตกต่างแบบสุดๆเลยครับ เรียกว่าแตกต่างจากรถในยุคเดียวกันและรถในยุคปัจจุบันนี้เลย ถือว่าเป็นผู้นำเทรนด์แฟชั่นไฟกลมๆแบบแปลกๆแบบนี้เนาะ และด้วยไฟหน้าแปลกๆของมันเนี่ยแหละครับ ที่อาจจะทำให้มันขายไม่ได้ แต่อันนี้ก็ไม่มั่นใจนะครับ ไม่รู้ว่าตัวรถรุ่นนี้เนี่ยถูกวางขายจริงๆหรือเปล่า หรือแค่โชว์เฉยๆ แต่ถ้าคิดเข้าข้างตัวเองเนี่ย คิดว่ารุ่นนี้น่าจะขายอย่างแน่นอนนะครับ เพราะว่ามีสเปคหลุดออกมาเป็นแบบภาษาไทยล้วนๆเลยนะ ซึ่งสเปคเนี่ยคือธรรมดาธรรมดาเลยแหละเครื่องยนต์ สี่ จังหวะ ระบายความร้อนด้วยอากาศ ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบสี่จุดศูนย์ ซีซี มีระบบสตาร์ทมือและสตาร์ทเท้า เกียร์ สี่ สปีด เป็นเกียร์วน ตัวรถหนัก หนึ่งร้อยห้า กิโล ระบบเบรกเป็นดิสหน้าดัมหลัง ถังน้ำมันจุ สามจุดห้า ลิตร รองรับแก๊สโซฮอล์ เก้าสิบเอ็ด และ เก้าสิบห้า นะครับ ส่วนอื่นๆที่ผมไม่ได้อ่านก็สามารถดูได้ตรงนี้เลยนะครับ ผมแปะสเปคเอาไว้ให้ แต่ว่ารูปภาพอาจจะไม่ค่อยชัดสักเท่าไหร่ต้องขออภัยด้วยนะ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ เคยเห็นรุ่นไหน หรือว่าไม่เคยเห็นรุ่นไหน ลองคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับ สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็น่าจะมีประมาณนี้ หากคุณชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เอาไว้เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ตัวผมเองเนี่ยก็คงต้องขอลาไปก่อน เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ